ซักเสื้อผ้าเป็นงานแรกที่ชาวบ้านรอบบ่อขยะบางกะสีทำหลังกลับจากศูนย์อพยพ ชาวบ้านบางคนซักผ้าเสร็จต้องนำอุปกรณ์เครื่องใช้ในบ้านออกมาปัดฝุ่นทำความสะอาดก่อนที่คืนนี้จะนอนที่ห้องของตัวเองเป็นคืนแรก กลิ่นควันจากเหตุไฟไหม้ตลอดสองวันส่งผลกระทบโดยตรงกับห้องเช่าย่านนี้เพราะอยู่ในทิศทางลมที่ควันโหมใส่
ก็มาเช็ดมาปัดกวาด มันเหม็นมันอับ ต้องมาซักเสื้อผ้าต้องมาทำทุกอย่าง
ต้องทำใหม่ทั้งหมดเลยไหมคะ
จะทำใหม่หมดเลย
มัน ไฟไหม้มันส่งผลกระทบอะไรกับพวกนี้บ้าง
มันก็มีจ้ะมีกลิ่นเหม็นส่งควันดำเข้ามา หายใจไม่ค่อยออกค่ะ
แต่เช้าอะ
โอ้ยเก็บห้องทุกอย่างเลย ต้องซักเสื้อผ้าให้หมดเลยเหม็นควัน กลิ่นแรงมาก ยังไม่เสร็จเลยยังไม่ถึงครึ่งห้องเลย ยังไม่ถึงครึ่งตู้เลยกองไว้ก่อน
กังวลอะไรไหมคะว่าแบบหลังจากนี้
ถ้ามันจะไหม้อีกมันก็คงต้องทำใจอีก เพราะว่ามันก็ย้ายไปไหนไม่ด้วยไม่ได้ เพราะว่าที่ทำงานก็ใกล้ๆตรงนี้
แม้ไฟที่ไหม้บ่อขยะจะดับลงแล้วแต่ยังคงมีกลิ่นเหม็นจากคูน้ำรอบบ่อขยะซึ่งมาจากการรับน้ำที่ใช้ในการดับไฟ ชาวบ้านแถบนี้ระบุว่าเหตุไฟไหม้ที่ทำให้เกิดผลกระทบลักษณะนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งแม้หน่วยงานราชการจะสั่งปิดตายบ่อขยะแห่งนี้และไม่ต่อใบอนุญาตให้มากกว่าสามปีแต่ก็ไม่อาจลดความเสี่ยงและบรรเทาความร้อนได้ บ่อขยะแห่งนี้นะคะไม่ได้รับการต่อใบอนุญาตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะเนื่องจากว่าไม่ได้มาตรฐานตามที่หน่วยงานของรัฐกำหนดนะคะซึ่งในขณะนี้ยังคงอยู่ระหว่างการรอภาคเอกชนรายใหม่เข้ามาซื้อกิจการเพื่อดำเนินการต่อนะคะ ซึ่งภาครัฐค่ะก็ออกมายอมรับนะคะว่าในขณะที่เป็นช่วงการเปลี่ยนผ่านนี้ไม่สามารถที่จะดำเนินการใดๆได้นอกจากการป้องกันไม่ให้เกิดอัคคีภัยและการป้องกันไม่ให้มีการลักลอบทิ้งขยะเท่านั้น
ว่ามัน
นายพงษ์จรัสคู่วิรัต
มีสารพิษอะไรบ้าง
ปลัดและรักษาการนายกอบต.
ก่อน ถ้าเขายังไม่แก้ไขเหมือนที่ผ่านมา
บางปลายอมรับว่าการควบคุมและจัดการบ่อขยะเอกชนทำได้ยากเพราะการบังคับใช้กฎหมายหลายมาตรการอยู่นอกเหนืออำนาจของท้องถิ่น
ก็เนื่องจากว่าที่ดินเดิมเนี่ยมันเป็นที่ดินเกิดตอน เอ่อ ฝ่ายโมเนื่องจากบ่อเนี้ยนะฮะมันเป็นบ่อขยะเก่าซึ่งมีการทิ้งมาเป็นระยะเวลาสามสิบปีแล้วมันเป็นบ่อที่ไม่ได้มาตรฐาน นะครับทั้งทางด้านสิ่งแวดล้อมนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการน้ำเสียเรื่องกลิ่นเรื่องควันเรื่องแมงวันเพราะฉะนั้นเราถึงปิดบ่อขยะนี้
ช่วงเปลี่ยนผ่านจากแบบที่ผิดมาถูกเนี่ยค่ะก็จะต้องเฝ้าระวัง
ใช่ครับจะ
เท่านั้นเราไม่สามารถตามกฎหมายคืออบต.หรือว่าหน่วยงานใดไม่สามารถที่จะเข้าไปดูแลได้มากกว่านี้แล้วไหมคะ
ถ้าเกิดเหตุมานะครับเราก็ต้องระงับเหตุโดยทันทีนะครับแล้วเราได้แจ้งกับเจ้าของที่ดินแล้วว่าถึงแม้ว่ายังไม่ได้ทำนะฮะแต่ว่าเขาต้องมีหน้าที่ก็คือว่าเขาควรจะมีเครื่องมือเครื่องไม้นอกเหนือจากทางราชการด้วยนะฮะ
เหตุไฟไหม้บ่อขยะนอกจากที่บางกะสีแล้ว เมื่อพฤษภาคมปีที่ผ่านมายังเกิดไฟไหม้ใหญ่ที่บ่อขยะแพร่กษา เช่นเดียวกับบ่อขยะเทศบาลตำบลกบินบุรี ที่เกิดไฟไหม้ใหญ่เมื่อต้นปีที่ผ่านมา ซึ่งทุกที่ที่เกิดเหตุ ผลกระทบที่ชาวบ้านโดยรอบได้รับไม่ต่างกัน บุษรินทร์ worasamith ทีมข่าว พี พี ที วี รายงาน